สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ เอาวันนี้ก็ใส่เสื้อสีเดียวกัน
แมน
<laughs> วันนี้มาเจอกันจักม่วงบุ
ค่ำๆ
ค่ะ
กว่าจะลงคลิปกะน่าจะประมาณ5 โมงแลงพุ้นละเออ
ค่ะเส้นสองตัวออกมาแต่นางเว้าคู่กันค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้
จ้า
เห็นหน้าหนูนี่คลิปที่3หรือ4แล้วบ่มื้อนี้
<laughs> อยู่นำกันเบิดมื้อ
ค่ะ
ทุกวันนะคะแห่งช่วงนี้ใกล้มื้อเลขออกแล้วแห่งสิเห็นดู
แมน จ้ะมื้อนี้
แต่ละมื้อนี่จะมีคลิปหลายเป็นพิเศษ
มื้อนี้ยิบหยังคือ26แล้วเนาะ
26แล้วค่ะ
เดือนนี้มี29เนาะอีก3วัน โอ้ยไกลแล้วไกลแล้วเซียนส่อง แต่ว่าจักไปไสเบิดบ่เบิ่งคลิป
แม่นอยู่ เป็นหยังหือเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีเพิ่นไปไสหือ
หนูก็ว่าอยู่ที่จังใดหรือเฮาสิเซาลงให้เพิ่นเบิ่งบ่
เอ้าจั่งซั้นบ่ผู้ถามนี่เพิ่นสิว่าจั่งใดซั้นคันผู้ถามน่ะ
นั่นตัว โอ้ย ผู้ถ่าที่จังใดให้โทรมาเอาบ่
เอาจั่งใดกะผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ซอยก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ต้องการแชร์หลายๆ เนาะ
บางคนก็ว่าเฮาบ่ลงคลิป
เอ้า
สิ หลักสิบบนเดินดีทำไมไม่ทำเพิ่นว่า
จ้า
บ่ทำจังไดคุณแม่บ่แม่น 4-5 มื้อแล้วบ่ที่เฮาลงไปเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นหาบ่เห็นบ่หือหรือจั่งใดหือ
คุณแม่ แต่ว่าไม่มีคนว่าหลายอยู่เด้เส้นซอง
โอ้
มีคนว่าอัน ทีมงานเฮาบ่ลงคลิปเป็นเดือนแล้วว่าซั่นป๊าดบ่ลงจังไดคุณแม่
บ่ โอ๊ ย
อย่างต่ำต้องมีมื้อละ3เนาะเส้นซอง
แม่นจ้ะอย่างขี้ร้ายนี่อย่างแบบบ่ว่างบ่มีเวลานี่ต้อง3คลิปเป็นอย่างน้อย
คัน จ้ะคันว่าเฮาบ่ลงคลิปคันว่าเบิ่งเลขเจ้ใหญ่อยู่นี่นะอิหยังวะ หนูคืองงนำคุณแม่แท้
เนาะ เห็นคลิปเดียวบ่หือหรือจั่งใดคือเฮาสิลงแตเจ้ใหญ่คุมื้อแล้วบ่หือ
จ้ะแต่ว่ามันมีอีเมลมาหาหนูอยู่ที่เส้นซองอาจจะเป็นได้ว่าคุณแม่อาจจะไปเห็นบอกว่าช่องของคุณจะถูกปิดกั้นการมองเห็นจะต่ำลงมาอีกระดับหนึ่งมันว่าจั่งซี้เด้
อ๋อ
จะเป็นอยู่ประมาณเดือนหนึ่งคือจังเขาถูกปิดกั้นการมองเห็นจังซี้
จ้ะ
เวลาบางคนนี่เวลาเขาลงคลิปไป เวลาเพิ่นติดตามเพิ่นสิกดกระดิ่งไว้แม่นบ่
จ้ะ
อันนี้กระดิ่งก็บ่ขึ้นมันว่าต้องพิมพ์เข้าไปที่บอกว่าช่องแล้วก็ไปคลิกคำว่าวิดีโอค่อยจะได้ดูบ่ได้ว่าติ้งเข้าไปแล้วกดเข้าไปเบิ่งบ่เห็นเลยเพิ่นว่า
อืม เออเป็นเพราะอิหยังน้อ
มันก็เป็นแบบนั้น นี่ล่ะอาจจะเป็นนี่ล่ะตามคือหนูว่านี่ล่ะที่มันส่งอีเมลมาหาเรา
อาจจะเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่บ่ค่อยกดไลก์กดแชร์ให้เราบ่
แม่นแต่ว่าเป็นดูได้ของหนูเป็นดูเป็นเทื่อละ
อืม
10กว่ามื้อแล้วก็หายไปแล้วก็สิมาดันขึ้นอีก
อื
เป็นนี่เป็นดูอยู่เขาพอเข้าใจอยู่อันนี้เนาะ
ม อืม จ้ะ
จ้ะอันนี้ก็ฝากเลยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
จ้ะ
ถ้าบ่มีไลค์บ่มีแชร์นะคะบ่มีวิวนี่เฮาก็อยู่บ่ได้สิได้ไปหาแนวอื่นเฮ็ดเดะบาดนี้
แม่น ได้ไปหาตัดอ้อย
โอ๊
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้คุณแม่สิบ่ได้เบิ่งเลขเลยเด้คันคุณแม่บ่กดให้ที่สำคัญเลยอย่าข้ามโฆษณา
ย แม่นจ้ะ
เนาะ พอได้ค่าปลาทูลูกหลานแหน่คุณแม่จ๋า
แม่นแม่นจ้ะ
มื้อนี้เราก็จะมาแจ้ง เลขมีที่มาชุด3ตัวตรงๆ8หางแตกเนาะเซียนส่องเนาะ
แม่ แปดหางแตก
แต่ว่างวดนี้ให้มาแค่7หางเพิ่นว่ามันชนกันมันก็เลยให้7 หางค่ะ
โอ้
เลขมันชนกัน
หน่อยก็เก่า
อีกนึงมันจะเป็น4 4 5 6แต่ว่าเพิ่นให้เรียกมาที่เป็น4 6 5เพิ่นก็เลยตัดไปเลยจ้ะ
ตัดออกเพื่อจะได้เบิ่งแบบกระชับแน่จักหน่อยเนาะ
แมนแมนจ้ะก็เลยเหลือ 7หางเนาะ
เอ้าเป็นหยังหนูเบิ่งตัวเลขแล้วงวดเมื่อกี้เนาะกะหนูคือจังว่าเลขบ่เข้าเป็นหยัง FC คือถามหาใจบุญเป็นเพราะอีหยังเนาะ
บ่เข้าจังไดเซียนส่องมื้อเช้าวันหวยออกคุณแม่โทรมาบอกว่าฟันไปเลยลูก915ของเจ๊ใหญ่มันเป็น951มันบ่ของเพิ่น915นี่ล่ะ
เออ จ้าจ้า
FC สิจับตามองที่เพิ่นเน้นตัวใดจังซี่นะเซียนส่อง
โอ้ยกับผมจำพ่อแม่น
เซียนส่องบ่ได้เน้นบ่ โอ้
เช้าวันหวยออกเนาะหนูก็เฮ็ดหลายคลิปคือกันมันบ่ทันเนาะ
จ้ะ จ้ะแต่ว่าหนูก็ไลฟ์สดได้มื้อนั้นหนูร่วมเลยหนูร่วมหนูมาอธิบายเพิ่นก็ฟ้าวโทรมาหนูก็ฟ้าวเฮ็ดเพราะว่าย้านบ่ทันคือกัน
โอ้ น่าเสียดายเนาะนี่ FC หนูก็ถาคือกันนี่เป็นหยังเพิ่นคือรอชุด3ตัวตรงๆนี่เพราะว่า
จ้ะ ค่ะ
เพิ่นสิทาเบิ่งตัวเน้นคือว่าหั่นล่ะแล้วไปตัดเอา
แม่น
เพราะว่าเขาแทบทุกงวดเลย
ค่ะ อีหลีตั้งแต่97ตั้งแต่เพิ่นให้6 9 697เนาะ
จ้าจ้า จ้า
679แล้วมันแตกอะไร
79
797เนาะเผื่อมันแตก3ตัวนั่นล่ะ
แมน งวดถัดมากะมีผ่านงวด63แม่นบ่งวดนั้นไป
063 แมนแมนค่ะมีผ่านงวดเดียว
แล้วก็ มาเข้างวดเมื่อกี้
จ้ะ
โอ้
นี่แหละนาจับตามองอยู่นี่เนาะ
เอา แล้วบัดนี้เพิ่นจะเน้นมื้อใดใจบุญเพิ่นมีโตเน้นนี่เพิ่นจะให้เช้าวันหวยออกเลยบ่ปกติแล้ว
ปกติเพิ่นก็ให้อันก่อนวันก่อนหวยออก1วันอยู่แต่ว่าบางงวดก็ให้เช้าวันหวยออกบางงวดก็ให้เป็นตอนแลงสิแม่เซียนส่อง
อืม
ทางที่เฮาเว้าบ่ทันเนาะก็เอามาเป็นตอนเช้า
อืม
<coughs> ขอโทษเด้อค่ะคุณแม่หนูคันคอ ถึงไข้ของแต่เช้า
ใจบุญว่าสบายหลายมื้อแล้วโอ้ยบ่สบายปานใดก็ได้มาเว้าคลิปคือเก่า
จ้ะ แม่นจ้ะ แม่นบ่ได้ดิเพราะว่าคิดฮอด
อืม
คุณแม่ FC เนาะ
จ้าจ้า
เจ๊น้อยเซียนส่องก็จะติดจากหนูเป็นที่เรียบร้อย <laughs> กำลังจำฟิ่งๆ จ้ะ
ติดไปนำกันเดี๋ยวมันสิย่านกันได้เลื่อน
จ้ะ
เอาเข้าสู่ตัวเลขเข้าดีกว่า
โชว์เลยบอกตอนนี้กี่นาทีแล้วนี่ เอา
อ่านก่อนดีกว่า
อ่านหน่อยเซียนส่องอ่านเด้อเราจึงจับโชว์เนาะ
จ้า โอเค เนาะเดี๋ยวค่อยโชว์เนาะเพราะว่า FC มี เขาเอิ้นว่าหยังมีหลายอายุนะคะบางเทื่อคุณพ่อคุณแม่เพิ่นแคปหน้าจอบ่เป็นแล้วก็สายตาบ่ค่อยดีแล้วนะคะอยากจะจดตามอยากจะให้เฮาอ่านชัดๆก่อนนะคะค่อยโชว์นะคะ
จ้ะ จ้ะ
สำหรับชุด3ตัวตรงๆนะคะในงวดวันที่1มีนาคม2567เนาะงวดนี้ได้มา7หางเท่านั้นนะคะ ตัวแรกนะคะ469ตัวที่2 462ตัวที่3 465ตัวที่4 436ตัวที่5 426ตัวที่6 526 ตัวที่ 7 นะคะ 926 ค่ะ
งามอยู่ดีเนาะ ถ้าหนูมักตัวใดเด้จับตัวตัวได้นี่
จ้ะ
นี่นี่นี่
นั่นนั่น
เพราะว่าหนูมัก6 5
ใจบุญมัก465อันนี้ส่วนโตใจบุญเด้ออย่าเฝ้า
ค่ะ จ้ะ
ไปวงกลมอย่าเฝ้า
อย่าฝ่าวเด้อแม่
บ่แม่นโตเน้นเพิ่นเด้อจ้ะอันนี้ใจบุญเพิ่นมักส่วนโตเนาะ
จ้ะ ค่ะเอาแคปที่นี่แม่
อ้าวนี่
แต่ว่าซีอยู่หลักร้อยทุกหลักเลยนะ
แม่น
แต่ว่ามีหางสุดท้ายคือจะมีสองหางที่บ่มีซีเนาะค่ะ
เท่าที่สังเกตที่หนูอ่านเมื่อกี้นี่เนาะถ้าจะจับทางเพิ่นนี่คือต้องจับ แต่ละตัวที่เพิ่นให้มานี่
ถ้าสังเกตเบิ่ง
มันสิมีเลขใดหลายที่สุด
46
แม่น
เนาะนั่น
นี่ล่ะหนูกำลังสิเว้านี่ล่ะ46หลายหลายแม่มีแทบทุกหางใน7หางนี่นะคะ
เนาะ อีหลีอีหลี สี่หางพุ่นน่ะ สี่หาหางเนาะ
46กับ26บอกฮึโอ้ย
จ้ะ ก็บ่แน่
งามงามงามเอาจังใดก็ต้องหารุ่นเนาะว่าเพิ่นจะมาเน้นโตใดเนาะเดี๋ยวงวดนี้สิให้ทางใจบุญนะเป่าถามเพิ่นแน่
จ้ะเพิ่นเน้นตัวใดเนาะ <laughs> อันนี้ก็เขียวได้คุณแม่ที่จริงมาตั้งแต่ ประมาณเลขออก 3-4 มื้อเพิ่นจะส่งให้เฮาเนาะ
<laughs>
อันนี้แจ้งส่งก็ถามว่ามาไปมาไปมื้อใจบุญก็โทรถามเพิ่นมื้อเช้าก็เลยเพิ่นก็เลยส่งให้บัดนี้เลขหลักร้อยก็มาแล้วเด้ ไม่ใช่วิ่งบนตัวเดียว
อ๋อมาแล้วบ่ใจบุญ
จ้ะมาแล้วมาแล้วแต่ว่างวดเมื่อกี้หลุดเนาะ
จ้าจ้าแต่ก็บ่เป็นหยังเลขมีเขามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะคะ
งวดนี้มาแล้ว จ้ะ
FC เพิ่นเบิ่งเป็นแนวทางเพิ่นฮู้ว่าแนวทางก็คือแนวทางเนาะ
ค่ะ แม่นแม่น โอ้ยก็ต้องว่า8งวดแล้วเนาะ
โอ้ยว่าเนาะ
8-9 งวดติดแล้วเนาะ
จ้า
คันบ่ถูกบ่ได้เพิ่นก็เปลี่ยนสูตรปั๊บโลดเด้คุณแม่ก็ได้เพิ่นอยากให้คุณพ่อคุณแม่ถูกคือกันเด้แซ่นท่อง
แม นเพิ่นบ่ได้บางท่อนบางคนเนาะ
จ้ะ
กะผู้บ่ค่อยหวังดีปานใดนั่นล่ะเพิ่นก็สิว่าโอ้ซับไปซับมาเดี๋ยวอันนั้นอันนี้อิหยังจังซี่นะคะ
จ้ะ แม่นค่ะ
ที่จริงแล้วคนบอกเลขนี่เพิ่นบ่ได้มาบอกซื่อๆดิถ้าเพิ่นบ่อยากให้คนถือนำนี่เพิ่นจะบ่มาบอกนะคะบางเทื่อคอมเมนต์หยังเว้าหยังกะอยากให้เห็นอกเห็นใจเพิ่นแน่เนาะบ่มีไผอยากให้เสียเงินเสียทองดอก
แม่น จ้ะแล้วเพิ่น แม่นแม่นจ้ะแล้วก็เพิ่นบ่ได้เรียกร้องอิหยังเพิ่นให้เป็นแนวทางเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เพิ่นบ่ได้ว่าต้องมาเข้ากลุ่มจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นบ่ได้ว่าดอกจ้ะ
แม่น
เพิ่นก็เอาแนวทางมาเพิ่นได้มาเพิ่นก็โทรมาบอกจั่งซี้ล่ะ คือจั่งคุณแม่น้อยอิหยังจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะก็ฝากของคุณแม่น้อยนำเด้อค่ะเพราะว่าคุณแม่น้อยบอกมาแล้วว่าจะบ่ให้เบอร์โทรเนาะค่ะไม่ให้เบอร์โทรให้ดูทางช่องเอา
จ้ะ ทางหนูก็ขอหลายหลายเทิงทางไลน์ทางคอมเมนต์จักสิว่าจังใดเนาะแม่เพิ่น
จ้ะ แม่นเพิ่นบอกมาแล้ว
ให้เบิ่งตามช่องเอาแต่แนวทางที่ให้ทางช่องนำเสนอก็พอนะคะเพิ่นบ่มีเวลามา
จ้ะ ค่ะแม่นจ้ะ เพิ่นบ่มีเวลาเอาล่ะ
รับโทรศัพท์ดอกเนาะ
แม่นแต่ไทบ้านเพิ่นโทรหาเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่รับคันบ่เชื่อลองไปฟังในคลิป หนูเอาลงทุกตามที่คุณแม่เว้าแล้วก็อยากให้ FC ฟังจังซี้นะจ้ะ
จ้าจ้า
ว่าเพิ่นจะเว้าแบบใดบ่แม่นว่าเฮาแพงเดะ
จ้า
เพิ่นบ่อนุญาตเฮาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เพิ่นด่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเซียนส่องแม่นบ่
แม่นแม่นจ้า
นั่นล่ะ
บางเทื่อก็ต้องเว้นระยะเนาะความเป็นส่วนตัวเพิ่นนำแน่นะคะเพิ่นแบ่งปันแนวทางมาฟรีๆก็เอาละเอาแต่ตัวเลขเพิ่นโลดคือก็โอ้ย
จ้ะ อือ จ้ะ เอ้ยเมื่อกี้นี่หนูยังบ่มักเนาะ เพิ่นให้395ตรงๆโทรเป็น10 10สายเซียนส่องเฮาอาจจะบ่มีดวงก็เป็นไปได้
แม่น
อาจจะบ่ดวงทันได้มาบ่
จ้ะ
ทันได้เอามาเว้าสู่ FC ฟังบ่งวดนี้ล่ะเพิ่นบอกว่ากล้าซื้อบ่เพิ่นว่า อย่าซื้อเจ้าเดียวเด้อเขาสิโกงให้ซื้อเป็น10
จ้ะ
10เจ้า
พุ่นน่ะมีการแนะนำบ่
มั่นใจแรง <laughs> แต่ว่ามันก็ฝันดีอีหลีเดะ
อืม
มื้อสุดท้ายมื้อวันพระใหญ่น่ะเซียนส่อง
จ้ะ
ฝันว่าเขามาขายหมูว่าซั่นมาขายหมูเขาเลยมาฮ้องว่าแม่แม่เอาหมูบ่เหลือ3ถุงสุดท้ายว่าซั่น
จ้ะ
เพิ่นเลยว่าเอาแล้วนะเอาเบิดเลยเพิ่นก็หอบเอาในหมูไม่ได้ถุงใหญ่ๆเนื้อหมูน่ะ
อู้นี่หอบเอาพร้อม
แม่นจ้ะหนูก็เลยว่ามันสิแตกพอ3โตอยู่เพิ่นว่า
โอ้ย
เออ
แต่ว่าเลขเพิ่นนี่งามอยู่ดิแต่ว่ามันหักคือดังแท้จ้ะนี่
จังว่าใครอยู่ใจบุญได้ก่อนหน้านั้นที่เพิ่นบอกเพิ่นโทรบอกแต่ตองวดเลยเดะที่เราสัมภาษณ์เนาะ
นั่น จ้าจ้าแม่นแม่น
ตอนนั้นมันยังบ่อั้นก็เลยได้อยู่ จ้ะ
แต่ว่าก็มีบางพื้นที่นั่นล่ะบางพื้นที่ก็อั้นบางพื้นที่ก็ยังพอหยิบจับได้อยู่นะคะก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ
บ่บอกดอกในคลิปนี้ให้ไปเบิ่งคลิปแม่น้อยเอา
<laughs> ไปเบิ่งโลดปล่อยไปแล้วเนาะ
แต่ว่า FC สิฮู้แล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นติดตามอยู่เรื่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าแม่น้อยนี่เป็นกระแสพอสมควร
จ้ะ แม่นๆดังๆห้วยดังทั่วเจ๊ใหญ่แล้วเดะเดี๋ยวนี้เจ๊น้อย
เนาะ อีหลีบ่อยู่นี่เจ๊น้อย101นี่น่ะ
แม่น <laughs> ลง
เอามาลุ้นกัน
จ้ะเอ้าโอเคเนาะเซียนส่องเนาะ
จ้าคลิปนี้เอาเดี๋ยวขอฝากอีกอย่างหนึ่งเนาะสำหรับ FC นะคะที่ล่อโตเน่นนะคะแล้วก็ทักมาถามแน่นะคะหนูอยากจะ แจ้งทางนี้เลยเพราะว่าตอบบ่ไหวนะคะ
จ้ะ
เพิ่นสิเน้นตอนไหนเพิ่นสิให้ตอนไหนสำหรับโตเน้นของเจใหญ่ เฮาสองคนกับบ่ฮู้คือกันนะคะคือต้องรอแนวทางจากเจใหญ่เท่านั้นนะคะจังใดกะอยากให้
แม่นจ้ะ
FC รอดูทางช่องนะคะเพิ่นปล่อยมาปุ๊บนำเสนอให้ปั๊บแน่นอน
เดี๋ยวมื้อแลงสิทำท่าโทรกระซิบเพิ่นว่าเน้นตัวใดร้อยเอามาบอกนะคะคุณพ่อคุณแม่
นะคะ จ้า <laughs> คลิปนี้ก็ชัดเจนเนาะสำหรับชุด3ตัวตรงๆนะคะลองพิจารณาเบิงชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะทางช่องเอามานำเสนอให้เป็นแนวทางเนาะบ่มีไผฮู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ